โอเค กลับมาลุยกันต่อคู่เดิมนะครับ รายการ Star Ladder i-League StarSeries Season สอง Navi เจอ Fnatic นะจ๊ะ เสมอกันไปคนละหนึ่งเกม เกมนี้ตัดสินนะฮะว่าใครจะยังคงได้อยู่สายบนต่อไป Navi ยังฝั่ง Radiant อยู่นะครับ แล้ว Fnatic อยู่ฝั่ง The Dire ครับผมตัดมาเป็น Batrider Dazzle เอาแบนเองนะฮะ Navi ตัดเป็นทางด้านของริกิกับ Bristleback ครับ หยิบตัวแรกแย่งเข้ามาได้ Beastmaster Navi ได้ ไอ โอ ครับเกมนี้ โอเค หยิบมาคู่กับ Nature Prophet ซะด้วยนะฮะ เกมแก๊งเหรอครับ Navi อ้าว อลิฟินเอาภาพออกผิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่างเลย ว่างเลย โอเค มาแล้ว มาแล้ว ลบเพลินไปหน่อยนะฮะไอโอ โอ้ศึกชิง ทิมเบอร์จริงๆนะครับเนี่ยมันมาอีกแล้วนะฮะฮีโร่ตัวนี้ น่าจะเป็นมิดวันเล่นนะครับ เจอ Nature Prophet นี่สบายแล้วนะอ๋อจะเป็นมูชิเล่นก็ได้นะครับ มิดวันก็ carry เหมือนเดิมไปแบนเพิ่มกันมาอย่างไวนะ อีก สี่ ตัวครับ ตัด Ranger ตัด Invoke ทิ้งฮะสำหรับทางด้าน Fnatic กลัวจะเป็นแผนตีไกลของ Navi นะฮะ Navi เลือกแบนเป็นเมดูซ่ากับลูน่าครับ อืมอาจจะคิดว่ามิดวันเล่นทิมเบอร์ไปใช่ไหม แล้วก็ลูน่าของมูชินะ ตัวที่สามอะไรดีครับ Navi ยังไม่มี Disable เหมือนเดิมแต่เกมนี้อาจจะหายห่วงนะฮะ ไม่ต้องออก Disable เลย แต่ถ้าไม่ออกมาทิมเบอร์ก็น่าจะพลิ้วอยู่ครับ ไม่มีอะไรหยุดใช่ไหมก่อนหน้าเนี่ยเป็นใครได้ทิมเบอร์ซอชนะไปนะครับ แต่ตอนนี้ Fnatic ฮะทิมเบอร์ซอเขาได้ไปในเกมสามฮะหยิบมาเป็นแซนคิงครับผมโซโนโกะแหละฮะ ที่จริง Navi มีแผนแผนหนึ่งที่เคยเล่นนะครับ นั่นก็คือ Nature Prophet Carry นะ ตอนที่ฟอร์มกลับมาใหม่ๆนะครับ ช่วงนั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น Sand King sup หรือเปล่านะฮะ หรือจะเป็น hard lane แล้วก็ส่ง Nature Prophet Carry เดี๋ยวทำรูปโหมดสักครู่หนึ่งฮะ เออจริงแซนคิงเดนดี้ก็เคยเอามาเล่นกลางอีกโอ้โห มีหลายแนวเลยฮะกับแซนคิงของนาวี รอดูก่อนแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อย จริงคู่หน้าตามเวลามันตีสองนะฮะเนี่ยแสดงว่าน่าจะ late พอสมควร แต่ก็ไม่แน่ถ้ามีคู่ระหว่างนั้นจบไวก็อาจจะจบ ไวกว่ากำหนดหรือเปล่าเพราะพักก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะครับประมาณสักสิบนาที จริงรายการแลนนี่ถ้าไปเป็นรายการของ Star Ladder เองอาจจะพักนานกว่านั้นด้วยนะครับที่เป็นเวทีใช่ไหมพอจบเกมก็จะเดินออกจาก คอมไป โอ้หยิบ ไอ โอ ฮัสก้าเหรอฮะเกมนี้ เลนกลางปะเนี่ยอาจจะเป็นสองกลางนะครับ สำหรับนาวีตอนนี้นะฮะ Fnatic ครับหยิบมาเป็นสการ์ดเมดด้วย โอ้ combo กับตัว Beastmaster แหละฮะ โฮไปปุ๊บนี่สการ์เมดโอ้หายไปนานนะ support ตัวนี้นะครับเจอฮัสก้าไหวปะเนี่ย บางมากนะครับแต่ damage เขาแรง ว่าไงครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสองกลางอยู่นะครับ
Admiral Kunkka.
โอ้โหกุงก้า support เลยครับ หรือกุงก้ามูชิเปล่า เอ ผมว่ากุงก้าน่าจะของมูชินะฮะวางไว้ก่อนละกัน หรือจะหนีเหรอหนีเอาทิมเบอร์ซอหนีไปปะ ไปเลนบนแทนปะเอาไปเจอเนเจอร์โปรเฟตอะ ใช่ไหม แล้วกุงก้ามากลางแทนเหรอฮะ อืม วางตามตามใจเลยฟิล์มไปก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงรู้กัน แบนสุดท้ายแบนบนคลิงฮะคิดว่านาวิคิดว่ากุงก้านี่เป็น sup ครับ combo กับสการาเมดนะฮะมี X Mark น้ำพุอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดคนละแนวกันนะฮะ ผมคิดกุงก้าว่าอ๋อจริงมันน่าจะเอาตัวอื่นมาแทนก็ได้เนาะมี X Mark ไง อืมนาวีคิดว่าเป็น sup นะฮะ แต่ถ้าเป็นกุงก้าตัวเอ่อ ตัวอ่าตัวตัว core เนี่ยตัวยืนเลนเนี่ยเล่นเป็นสายเวทได้นะครับออกเวลเดสคอร์ดอะไรเงี้ย ไอโอน่าจะหายไวอยู่นะ ก็อยู่ที่ว่าจะทำ combo ได้หรือเปล่านั่นเองถ้าถ้าทำ combo ได้ก็ damage ค่อนข้างแรงครับเหมือนตอนโนเทลเล่นนะฮะแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยแพ้ไป นะแสดงว่า นะโอเคนะครับเป็น Weaver มาเพราะฉะนั้น Timber Saw น่าจะเลนกลางแล้วให้อย่างงี้ครับแล้วก็ส่ง Weaver carry กันไปสุดท้ายได้เชนนะเดนดี้เลนกลางครับ แซนคิง ฮัสกาเลี้ยง
Someone's connection dropped.
ข้างล่างเหรอฮะ ที่ผมว่า ฮัสกากลางน่าจะดีกว่านะ อ่ะ เชนเข้าป่าอ๋ออย่างนี้น่าจะเป็นเชนไปช่วยใช่ไหมฮะ ทิมเบอร์อยู่ไหนโอเค
Who could turn away from this battle?
วีเวอร์จะไหวหรือเปล่าแล้วก็เป็นตัวป่วนที่ดีครับ ออกแนวยื้อๆหน่อยนะฮะตัวนี้ ฝั่งนาวีเองก็ไม่ได้มีอะไรจับเยอะด้วยนะครับมีแค่แซนคิง stun เท่านั้นนะ เหมือนเดิมนะ disable ค่อนข้างน้อย แต่เกมนี้เนี่ยถ้าเวลานาวีบุก tower ถือว่า โหดอยู่นะ ใช่ไหม creep เชนมีออฮิลมี creep เนเจอร์โปรเฟต ไอโอช่วยลิงก์อะไรอย่างนี้ ตอน gank ก็น่าจะเป็นแซนคิงเปิดนะครับเดี๋ยวลองดูว่าใช่หรือเปล่า ด้านบนนี้ไปปักวอร์ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เจอบ่อยมากช่วงนี้นะฮะกับการ warp แล้วไปปักตั้งแต่แรก เกมสามครับนาวีฝั่งเรเดียนแล้วก็ฟนาติกอยู่ฝั่งไดครับเสมอกันอยู่คนละเกมตอนนี้นี่เกมตัดสินว่าใครอยู่สายบนต่อไปขอบคุณสปอนเซอร์ของทางด้านของเกมฟิลลิ่งนะครับ สตีมวอลเล็ตว่องไวหาซื้อเกมถูกใจก็คลิกไปที่ จี เอฟ แอล ดอท เอ็น ดอท ที เอช ได้เลยทันทีขอบคุณค่ามาม่าด้วยสำหรับคุณสวิตโก้ขอบคุณมากเลยครับ นะมาลายเดิมอีกแล้วนะฮะฟนาติกบอกเกมที่แล้วเนี่ยได้ศพไปครับขออีกรอบ แต่ตอนนี้ไม่มีใคร อยู่แล้วฮะโอ้จะชนด้วยนะครับทางฝั่งนาวีเห็นเอาแซนคิงไป
Thirty seconds to battle.
อ๋อไม่ใช่ครับถูกแล้วนะอาริฟินวางตรงกลางถูกแล้วฮะไอโอฮัสกา ส่งด้านล่างมาเป็นเดนดี้ไปครับแล้วก็นี่น่าจะเป็น
Player disconnected.
hard lane นะเนเจอร์โปรเฟตจัดเลนนาวีอย่างนี้แหละ น่าจะพอป่วนทิมเบอร์ได้อยู่นะครับ โอเคครับ rune นี้
Let's get moving.
ปล่อยไหมสุกิชิไหมสุกิชิมากะจะแย่งมาไม่ได้นะฮะเสร็จโซนโกะไปครับด้านล่างมูชิจัดด้วยนะฮะ ตามไล่เดนดี้อยู่เดนดี้ถอยไปก่อน เช็คชื่อโซนโกะไอโอ support นะอาร์สไตล์ก็ sup เหมือนกันเป็นเชนนะเดนดี้แซนคิงฮะเกมนี้โยกไปข้างล่างแทนฮะนิยาร่าฮาสกามายืนกลางฮะเจเนอรัลเป็นฮาร์ดเลนเนเจอร์โปรเฟต Fnatic ครับมูชิ โยกไปข้างล่างเหมือนกันนะทิมเบอร์ซอนะครับอุ้ยกลายเป็นโอโยฮะมายืนรับแทนครับบีสมาเล่นกลางดีเจกุงก้ามิดวันวีเวอร์ครับแล้วก็สการ์เมดโดยสามสี่สาม แต่นี่มูชิก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะฮะเจอแซนคิงสายปักพิษครับผม ยืนใกล้ก็เจ็บหน่อยนะ แต่แซนคิงก็ยืนใกล้ก็เจอวอลลิงเดสก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ เอาละครับมีอาร์สไตล์มาช่วยจับหมีแดงกันมา ไม่มี disable นะฮะ ต้องรอแซนคิง stun เท่านั้นแหละครับ stun เปิดมาจังหวะนี้หมีแดงตบแหมะเข้าให้ first blood แน่นอนครับเรียบร้อยเสร็จอาร์สไตล์ บีสอ้าวอัพกว้างขวานเหรอฮะเคลียร์ creep ฮะ แต่แบบนี้จะคุ้มเหรอฮะเนี่ยลองดูฮะ ผมว่าถ้าเล่นสายหมูป่าอ๋ออาจจะลำบากใช่ไหมโอ้เลนกลางนี่ผมมองว่าเสียเลยฮะตอนนี้ ยากมากนะครับพยายามจะจิ้มสวนเอาไงฮะขว้างขวานกูได้ เจ็บเลยฮะโซนโกะ ไปยืนในขวานซะอย่างนั้น โอ้โหเลือดดีๆเมื่อกี้นี้เจ็บเลยนะฮะแล้วก็ปาสวนเหมือนกันครับดิจาร่าโอ้ย สี่ดอกมันไปฮะ ได้เปรียบเลยฮะด้านล่างหลังจากจัดไปได้ศพหนึ่งนะ แต่ลาสคลิปยังสูสีนะครับเจอวอลลิงเดนกันไปฮะเดนดี้ปักหนามไว้ซะหน่อย มาอีกรอบจังหวะรูนครับผมเอาละฮะมูชิยังไงครับโอ้ทิ้งด้วยนะฮะไม่เอาเอาไงจะไล่อาร์สไตล์ช็อตนี้โดนมีแดงตบไปแล้วครับจะตี rune ทิ้งไหมบล็อกด้วยนะฮะอาร์สไตล์บอกตีทิ้งนี่อืมตีทิ้งด้วยเอาละครับ ต้องถอยเลยนะฮะมูชิ ตรงกลางว่างงานแล้วโอโยลำบากนิดนึงอัพมาเป็นขว้างขวานน่าจะเพื่อจะกันไอ้นี้ด้วยไง กัน tower นะครับถ้าอัพขว้างขวานนี้กุงกาออมมาข้างหลังปักวอร์ดนิดนึงครับดีเจ เอาไงฮะตรงกลาง โดนหอกไฟกันไปด้านล่างกลับนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ rune ด้วยนะ กลับไปฟื้นฟูนะครับซับเดินกันเข้ามาฮะตอนนี้ ทิมเบอร์วับกลับแล้วฮะเจเนอรัลกะจังหวะฟาร์มป่าพอดีครับโดนแน่นอนนะ X Mark ไว้น้ำพุมาลอยเลยครับช็อตนี้ครับ ยังไงดีฮะไม่มีสนโอ้ยโอมาช่วยพอดีครับผมตีสวนมาไอโอสลิดสวนไว้สามสามน่าจะตายตายไปก่อนเลยศพยังไงดีเจช็อตนี้แม่ลูกหมาขวางไม่ทันนะฮะน้ำพุขวางจังหวะว่าเดินหน้ามีที่จะร่าครับรอหอกไฟหอกไฟจ้วงจ้วงจ้วงเรียบร้อยสองศพครับอันนี้ต้องชมโซนโกะนะฮะจังหวะลิงมาช่วยเนเจอร์โปรเฟต สวยงามครับ สามศูนย์ นาวีขึ้นนำ
Radiant's top tower deserves just as much help as bottom.
นะฮะต้นเกม กลับมาดูเลนล่างครับผม ถือของอาร์เคนบุลแล้วนะ เกือบแล้วฮะเกือบจะได้ฮะเมื่อกี้นี้ วาร์ปซ้อนกันเร็วจริงๆฮะ แล้วโอ้โหมาข้างหลังครับรอบนี้ครับเอาไงแซนคิงรอ stun แต่ว่ามันหน้า tower เดนดี้
Radiant's top tower has looked better.
เดนดี้บอกหิวเหลือเกินด้านหลังก็เผยตัวแล้วครับโอ้โหเอาไงดีมูชิมูชิจะโดนหรือเปล่าครับหลบซ้ายขวาซ้ายมาตรงนี้มันตันแต่เมลินเดสเมลินเดสมาไงมี warp ซ้อมนะตอนนี้ครับถึงไม่ใช่หลบมาเซนทอยไม่ stun นะช่องเวสายแล้วไงโดนด้านหลังโดนใบครับเดนดี้อาเคนไปเจ็บหนักครับยังไง stun สวนมาแทนแล้วกันมี warp ซ้อนไว้ด้านหลังฮะเชนตายทั้งนั้นครับเดนดี้จะตายด้วยเซนทอย stun ขวาไว้ก่อนหนึ่งจังหวะ ได้ไปครับมีน้ำพุมาตอนนี้ไล่ตีมูชิต่อมูชิหนึ่งดอกเท่านั้นยังไง
Double kill.
เรียบร้อยเสร็จเชนไปครับครีปเชนนั่นเองฮะจัดการไปได้ดีเจมาแล้วไงต่อให้ช็อตนี้ X Mark เอาไว้ที่ General ครับน้ำพุลอยขึ้นฟ้าไปดีเจตามทุบต่อไหมหมับเข้าให้ยังไงยังไงเว็บไหมคะเอามา
Dire's bottom tower is being chipped away.
นาไม่มี stun วืดอีกครับโอ้โหให้ตายเลยฮะมานาหมดแล้วครับ ยังไงฮะเสียคลิปด้วยนะตรงนี้เอาไปเอ้าไปให้เขาทำไม เนี่ย
Dire have fortified their structures. Someone better help Dire's middle tower. Radiant's top tower is under attack.
เรียบร้อยกันไปแลกกันหนุกหนานนะด้านล่างนะครับ เมื่อกี้นี้ ถ้าจะหิวขนาดนั้นแล้วก็ บอกว่าไล่ลึกด้วยนะฮะจังหวะที่จริงๆจะรอคลิปบุกก็ได้นะ แต่อาจจะกลัวเสียเวลาแล้วมั้งเพราะมารอก่อนแล้วก็เลยล้วงไปเลยนะฮะเปิดด้วยเอาคลิปเชนไปก่อน ก็เดินหลบสวยครับมูชิ เอาด้านล่างมาอีกแล้วฮะสตันมา โดนมูชิไป
Radiant's top
ยังไงสแนจับมาจังหวะนี้โอ้เจอเวฟไปอีกหนึ่งครับเจ็บหนักเหมือนกันแต่ไล่ไม่ได้ครับมีวาร์ปซ้อนมาอ้าวซวยแล้วฮะ ดี เจ X Mark ไม่หาไม่เจอครับหลบจุกอินเดอร์ทรีก่อนครับหมายเห็นแล้วฮะดีเจเดินไล่อยู่แล้วไม่ตามแล้วฮะฝากเซนที่เช็ควอร์ด้วยนะฮะไม่มีครับ น่าจะเดินหลบไปได้นะฮะเดนดี้สตันหลบไปในจังหวะไหล มาตรงกลาง
Someone better help Dire's middle tower.
แทนครับ โอ้ เนียนเหลือเกิน ด้านล่างต้องเดินกลับก่อนแล้วล่ะฮะอาร์สไตล์
Dire's middle tower isn't going to last long.
ตรงกลาง tower เสียแล้ว ครับ มี warp มาช่วยด้วยนะครับเจเนอเรล กดดัน tower ก่อนครับ ตรงนี้เคลียร์ creep กันไปเรียบร้อย
Dire's middle tower has fallen.
tower เสร็จฮัสก้านะฮะ last shot ไปได้ อาร์มเลตมาแล้วเหรอ โอ้ ไวอยู่ไวอยู่ หกนาทีฮะ มาละ แต่ด้านบนนี้สบายนะครับวีเวอร์ เหมือนนาวิจะเดินไปปวดบ้างป่ะเอ่ย เห็นไหลมาข้างบนแล้ว
Radiant's top tower has looked better.
นะ อาร์มเลตมามิดวันถอยก่อนแล้วฮะ กลางนี้มาดัน creep คืนนิดนึงครับ smoke ด้วยนะฮะ อ้าว ไหลล่างแล้ว พีอาร์เราก็ต้องบอลเลือดครึ่งหลอดด้วยนะครับ เอาใครดีฮะ เอาจะฆ่าเขาตันขวางเอาไว้ครับช็อตนี้ ulti มาครับเอสแนจับกันไปโดนเฟืองครับ โดนใบมาด้วยเดนดี้เดินหนีก่อนนี่เอ็กซ์มาร์กนะผู้มาสเปาขังที่สกายเมนไว้ฮะเสกลูกมาจังหวะนี้แซงคิงครับมีไอโอลิงมาแล้วได้เนี่ยศพขึ้นเหมือนกันนะช็อตนี้ไล่ต่อใครไหมฮะเจอเฟืองมูชิอูเดี๋ยวเจ็บหนักครึ่งหลอดแล้วเดนดี้ไอโอเหมือนจะรอลิงแต่ไม่ทันครับเดนดี้ตายไปฮัสกาจ้วงมาที่มูชิด้านหลังฮะจะร่อง ulti ลงมาจังหวะนี้ครับได้ไปเป็นศพด้านหลังฮะ ตรงนี้จะสแนต่อโอ triple kill แล้วเจเนอเรลว้าว คุงก้าตายข้างหลังใช่ไหม โอ้ใช่นะฮะจังหวะที่เจออ๋อแล้วบีเวอร์มาครับตามไล่โซนโกะนะฮะจิ้มจ้วงไปสองดอกครับลิงออกมาแม่ยังรอดอ่ะมีจ้วงใส่จังหวะนี้อู้ฆ่าโซนโกะไม่ได้นะครับ เลือกหนีมาฮะโดนสปิริตไอโออีกหนึ่งดอกอ้าวตายเองซะงั้นครับวีเวอร์ โอ้โห สวยเลยฮะ โอ้นี่เจ็บหนักไปหลายตัวเลยครับ อ่าตอนนี้จ้วงใส่มูชิเอ้า อย่างนี้เลยเหรออู้ยังไง relocate ช่วยด้วยนะฮะกลับบ่อไปก่อน เดี๋ยวนะ ทิมเบอร์ง่ายๆอย่างนี้เลยแหละฮะเมื่อกี้มี warp กันมาครับมิดวัน ไอโอน่าจะมาด้วยกันแหละครับกับฮัสก้านะฮะคงทำอะไรต่อไม่ได้นั่นไงมาด้วยกัน สิบเอ็ดต่อสี่ครับต้นเกมยังเป็นของนาวีอยู่นะฮะ เมื่อกี้น่าจะแบบเลือดดิยาร่าน้อยก็เลยยืนสู้ละมั้งผมเดาว่าแบบนั้นไอโอลิงก์มาพอดีครับ ทำให้ดิยาร่าก็ทำ damage ไปด้วยนะหนีไม่ทันซะแล้วฮะตัวทิมเบอร์ซอ ก็ลึกเหมือนกันนะจาก tower นะครับ ช่วยลำบากทีเดียวครับด้านบนฟาร์มต่อครับเจเนอเรล เตรียมออกเป็นคาถาใบน่าจะมาป่วนทิมเบอร์ด้วยนะฮะมิดวันยังไงฮะตรงกลางเจออาร์สไตล์เข้ามา รับ creep เหรอฮะ เจ็บนะเนี่ยมิดวันบอกทีละนิดทีละนิดนะฮะ เดินหลบป่ากันไป แต่ก็ไม่แน่ฮะต้องรอดูครับเกมนี้ นี่ดันตรงกลางต่อครับ มีออฮิวฮะด้านบนยังไงเจอตัวครับ อันติลงขยมโอโยไว้ยังไงตามจิ้มต่อโอ้ไม่น่ารอดครับโอโยจังหวะฟาร์มป่าพอดีครับแซนคิงก็มาเจอฮะเรียบร้อยทันที นี่เก็บเงินยาวน่าจะ blink ก่อนนะครับด้านหลังครับมูชิรอแล้วฮะโอ้ลึกฮะอาร์สไตล์ยังไงเดินหลบมา relocate ช่วยก็เอาเว้ยมูชิด้านหลังนายยังไงดีโรนิสันสองอูสวยมากครับขวางมาได้ดีฮะโอ้แล้วเจ็บเลยครับช็อตนี้มูชิยังไงโอซิกมายังไหวเลยฮะอู้ยังดีฮะยังรอดฮะติดหอกไฟวุบมาไม่รอดอยู่ดีฮะ โอ้ กะจะไล่เชนยังฆ่าไม่ได้จะ relocate แล้วนี่กลับข้างบนยังไงแซงคิงเจอครับ stun ไปแล้วนะฮะกด warp กลับบ้านเลยครับ
Cracks in Dire's top tower?
รอดไปได้นะสามสี่สาม โอ้เงินนำสี่ตัวแล้วฮะตอนนี้เกือบจะ ห้าไอโอนี่เงินจะ
Dire's bottom tower has shattered to
เท่าวีเวอร์เลยครับขาดอยู่ ประมาณ
They're beating on Dire's top tower.
ยี่สิบ บาท อ่ะ ออกไฟ แรงจริงครับ
Dire's top tower is under attack.
ยืนสู้กับดิจาระไม่ไหวเลยแล้วเมื่อกี้ทิมเบอร์ซอ นั่นแหละฮะตอนตอนรับผมก็เลยคิดว่าถ้าเอาไอโอกับฮัสก้ามายืนกลาง กดดันน่าจะดีกว่านะครับ
Dire's top tower is gone. Just a cold fog left behind.
ทิมเบอร์ก็เลย เลือกจะหนีไปนะแต่สุดท้ายเลนกลางเนี่ย เหนื่อยนะ Fnatic ตอนต้นเกมนะฮะ เอาบีสมาก็ขวางลำบากครับผม เอาละครับตรงนี้ตัด rune ไปได้ให้เดนดี้ เห็นด้วยนะฮะว่าทิมเบอร์จะมาเมื่อกี้ ด้านบนฟาร์มต่อครับมิดวันออก เป็นเจาะ
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
เกราะด้วยนะครับ ต้อง late game โอเนี่ยเงินไปแล้วฮะ แบ่งอันดับเรียบร้อยเข้าโรยชานครับตอนนี้นาวีเอาแล้วมีคน
Radiant's middle tower could use some help.
มาขวางครับ มี smoke กันมานะฮะไอโอโอ้โหมาเพียบครับ creep เชนก็เยอะยังไงเรียบร้อยไม่โรยชานเรียบร้อยครับ
Roshan's down.
เก็บเอกิสไปครับฮัส กา
Where did he go?
เอาละฮะยังไงฮะตรงนี้มีวอร์ดอ่าวอร์ดเห็นครับแม่ smoke หายพอดีนะฮะไล่มาฮะ relocate ดักหน้าปากซอยมาริสันขวางดีเจไว้ไล่ปากซอยปาหอกไปสองสามทีตายครับสกายเมดดีเจปาเรือมาแล้วโดนไล่ด้านหลังกระจ้วงเลยฮะตอนนี้ราได้ศพไปครับโอ้เจ็บหนักโดนป้อมตี วี่นิดเดียวกดเอิญช่วยไว้กลับไปด้านล่างนะฮะกุงกาเหมือนได้ศพเป็น Nature Prophet ครับ โซโล่เดี่ยวเหรอฮะกุงกาเออไม่ใช่สิ Beastmaster นะฮะขออภัยขออภัยกุงกาตายไปแล้ว เมื่อกี้บีสอยู่ข้างล่างนะ ครับ
Dire's middle tower is under attack.
อ๋อโคกด้วยนะฮะโอเค ได้ศพ Nature Prophet ไป ไล่กันไป สองหนึ่ง นะจ๊ะ ตีกันต่อ
Someone better help Dire's middle tower.
ที่เลนกลางเลยครับแซนคิงไหลต่อข้างบนนะไอโอยังไม่มี relocate ครับ เจอยังไงฮะมา กับ Nature Prophet หรือ
Dire's middle tower just went down.
เปล่า อ๋อไม่แน่รออยู่ครับนี่ฮะเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองขยม stun มาลิงเอาไม่ต้องครับ Prophet โอ้โหแค่นี้เลยฮะแรงจริงๆครับแซนคิง เวเวอร์ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้โดนเต็มเลยครับด้านล่างครับมาแล้วสเปาขังไปโอโยเอาไว้ครับจ้วงเลยแล้วกันนะฮะจัดเต็มไว้ ulti ด้านหลังโอ้โหไม่ได้ช่วยแล้วมากมายครับตอนนี้เดินหลบได้สวยจนรอครึ่งหลอดกันไปครับ แย่แล้วฮะ Fnatic
Dire's bottom tower is under attack.
เงินยังเหมือนเดิมด้วยนะครับแบ่งกันคนละครึ่งเลยนะอันนี้เลยปีเรียงถูกแล้วนะฮะ โอ้ เกมสาม นี่หนักเลยด้านบนมูชิ
Dire's bottom tower is being Dire's bottom tower already
เข้ามาไล่เดน ดี้ครับยังไงให้เดนดี้ stun หนีไปได้ก่อนยังมี
get short shrift.
blink นะฮะ แต่เจออู้มีใบครับเจอรอบมาช่วยอ้าวเจอ relocate อีกอ้าววันเดสครับโดนไม่ได้โดนใบไงอ่าตายแก้วนะผู้สองก็ช่วยไม่ทันแล้วฮะดีเจ ดาราเนี่ยก็บุกลึกมาแล้วหอกไฟมิดวันเอาไว้ซูกิชิหลบแล้วไงต่อครับช็อตนี้เอาครีปเชนมาจัดการยังมีออฮิวอยู่นะสำหรับเชนครับยังไงฮะเจอหอกโอ้โห มิดวันต้องย้อนเวลาเลยครับเจ็บหนักเหลือเกินนะเมื่อกี้นี้ซื้อเกิดมาฮะมูชิมีอ้อมหลังกันมาครับยังไงที่ร่ายังมีเอกิสอยู่ครับกดโฮกไซที่ร่าไว้เอกิสน่าจะได้ใช้ได้ใช้ไปครับกดเอาฮิวเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะใช้ช้าไปหน่อยเอสเนจับตาหลังไว้โดนไปครับสำหรับมูชิตรงนี้นะผู้มาเรือมาฮะใจกินซันไปแล้วนะหลังฮะตรงนี้จ้วงแล้วไงต่อโรเลสมามันก็ได้ศพเป็นทิมเบอร์ซองไปอยู่ดีฮะจ้วงต่อได้บีดมาสเตอร์ไปครับตามไล่ที่ดีเจต่อจังหวะนี้ฮะนะผู้แล้วไงไม่โดนนะใจกินซันขวางว่าดีเจอีกหนึ่งศพแน่นอนครับ
Cracks in Dire's top tower?
โอ้ นี่เกือบตายเหมือนกันนะมิดวันกาว จี จี สู้ไม่ได้จริงครับเกมนี้
It looks like Dire fortified their structures.
Fnatic เป็นนาวีที่ผ่านเข้าสู่สายบนต่อไปฮะ อ้าวแล้ว pause เกมอ๋อมีคนออกนะมันจะ pause ให้ปกตินะฮะ หกเกมสามนี่หนักเลยฮะ
Mega kill!
ไร้แรงต้านทานจริงๆครับ
Triple kill!
ปวดตีหน้า
Dire's bottom tower has fallen.
บอกก็มาอะ เอาที่เจเนอเรลสบายใจ
Unstoppable! Ultra kill! Radiant win!
<laughs> โอเค
Have it. Dire let all their bottom towers fall.
ไว มาก เกมนี้
Barracks may be next.
ต้องบอกว่าเป็นการจัดเลนด้วยนะครับ นะตรงกลางนี่เสียจริงๆนะฮะส่วนด้านล่างเองก็ จังหวะทิมเบอร์ไปอยู่ก็เจอเชนมา gank ด้วยนะครับ ผสมผสานกับแซนกินกันไปด้านบนนี่ยังพอเก็บไปได้นะฮะโหนี่มาเลยฮะ เลเวลไวตอนผมว่าจังหวะด้านล่างที่ ulti ได้สามศพนั้นทำสวยเลยครับสำหรับ General แล้วก็ช็อตไอโอลิงช่วย General ข้างบนก็สวยเช่นกันนะที่ได้สองซับไป เอาแล้วนะผ่านไปก่อนเป็นทีมแรกนะครับคู่หน้าก็จะเป็นทีมเฟรนครับ เจอกับ ดี ซี เฟรนก็จะเป็นทีมเรดโปเก่านั่นเองครับที่ไม่มีสปอนแล้วตอนนี้นะแต่ก็ยังคงสมาชิกเดิมอยู่ครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้ไปน่าจะพักไม่นานมั้งเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับผู้รับชมในคู่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ลิงก์นี้เดิมอาจจะปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งเพื่อจะแยกลิงก์ย้อนหลังให้มันดูง่ายนะครับ